อากาศดีจังเลยนะ เฮ้เสียงอะไรน่ะ ใครร้องเพลงเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ใครนะ โอ้โหนี่แม่นาคอ้อไม่ใช่ ไม่นาค โอ้นางเงือกนางเงือกร้องเพลงนางเงือกตาเลือกเชียวนะ สวัสดีค่ะ คุณแม่นาคเอ้ยนางเงือกว้าไฮ เรือ เรือ แฮมก่อนจะเข้าไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง DEXYIK Channel ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอ้า เมื่อกี้เราชนกับหินแล้วเราก็ตกลงมาตรงเนี้ย นี่มันเป็นเมืองบาดาลหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ฉันกำลังหลับเพลินๆเลยรู้ตัวอีกทีก็ไปอยู่ตรงนี้แล้วอะ
นั่นสิ เนี่ย คือทุกคนที่อยู่ในเรืออยู่ในนี้หมดเลยเรางงมาก เราต้องหาทางออกจากที่นี่กันแล้วอ่ะ
เออแล้ว ใช่เรารีบขึ้นกันเถอะ
ไป วิ ตรงนั
อะไรเนี่ย้
นมีนางเงือก
มันคือดอกไม้อะไรเออ
ดอกไม้ ดอกไม้เด้งดึง
มีนางเงือกด้วย
มีนางเงือกด้วยเหรอ โอ้ จริงด้วย
ใช่ เราต้องไปหาเขาเผื่อเขาช่วยเราขึ้นไปสู่ผิวน้ำได้
จริงด้วย จริงด้วย เผื่อเขาช่วยได้เพราะเป็นคนแถวนี้
เป็นคนแถวนี้เลยเหรอเขาเป็นนางเงือกหรือเปล่าเป็นนางเงือกแถวนี้
คนแถวนี้ <laughs> เขาเป็นนางเงือกแถวนี้
คุณนางเงือกสามารถพาพวกผมปีนขึ้นไปได้ไหม
นั่นสิ แต่เรา
แล้วทำไมเรายังถึงหายใจออกล่ะ
นางเงือกเขาว่าอยู่เฉยๆเขาไม่คุยกับเราเลยอะ เราว่าเราต้องแบบว่าต้องรีบขึ้นฝั่งหน่อยแล้วล่ะ
เขา เออ
เฮ้อ
ไม่ เออปลาดาวหนีฉัน
<laughs> ปลาดาวหนีปลาดาวดิ้นดุกดิกได้ด้วย ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ
เผื่อทางนี้เราจะออกได้
โอ๊ย ทำไมเรายังหายใจอยู่ได้น่ะ
แปลกมากเลย ที่นี่เป็นดินแดนมหัศจรรย์ด้วยหรือเปล่านะ
นี่มันแมวน้ำ
หมาน้ำ <laughs> ฮิฮิฮ
อ๋อ หนีเฮ้ยเย้ย
ิ ว้าย
ขี้บุ๋งบุ๋งขี้บุ๋งบุ๋ง
ครับ <laughs> อีบุงบุงเดี๋ยวก่อนนะเอาม้าใช่ไหมหมา
ใช่ใช่
อันนี้เป็นหอยตลับ
หอยไข่มุกเหรอ
หอยไข่มุก ฮาเลยเนาะ
มุกเยอะ
มุกเยอะเกิน <laughs> มุกเยอะเกิน
เรื่อยล่าไปหมดใช่ ไปกันเถอะ
ดูสิ
บุ๋งบุ๋งเลยนะอ่ะทางตันอ๋อทางนี้
บุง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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามาด้วยกันใช่ไหม
ผิดทางผิดทาง
ผิดทาง หลงทางยังหาเจอนะ
เอาอีกแล้วเหรอมุกนี้
พี่ เอาแบบว่าหลงทาง เอาแบบเราทำไมเราเอาหัวโมงไอ้นี่ทำไมเนี่ย
เราขึ้นมาแล้วนะ
เย้โหพี่ปลากระเบน
ตรงนี้เป็นอุ๊ยน่ารักอุ๊ยมีเสียงด้วย
น่ารัก แอะ
อ้าว
ทดสอบเฉยๆทดสอบเฉยๆโอ้ยพี่ปลากระเบนน่ารักพี่ปลากระเบนขออนุญาตขี่ด้วยนะ
อ้าว
รักไม่ได้เลย
มีเสียงปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนี่ตุ๊กตา
อ้าว
ตุ๊กตา ตุ๊กตาบีบได้ เฮ้ย
เธอจะเห็นฉันไหมนะ เมียจะเห็นฉันหรือเปล่านะ
ไม่เห็นเลยละ
ไม่เนียนเหรอเนี่ย
เนียนเนียนจริงๆไปกับก้อนหิน
<chuckles>
เด้อ
เป็น สิ่งปฏิกูลก่อหินน่ะ
เอาตะไคร่น้ำเหรอเนี่ย โอ
โอ้โหนี่มัน้จีศูนย์
ตามฉันมาสิทุกคนเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปที่ บนบกให้นะ อุ๊
ว้าย แล้วทำไมว่ายไปอย่างไอ้ฉลาม
น่ากลัวมากฉลามไวมากว่ายไว
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว ท่าว่ายน้ำคืออะไร หลบฉลาม
เราไม่มั่นใจว่าเรากำลังว่ายน้ำหรือเรากำลังทำอะไรดึงตักดึงตักดึงตัก ดึงตักดึงตักดึงตักท่าว่ายประหลาดมากเลยนะเอาจริง
มีที่พักด้วย ศาลา
ไหนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เรากำลังจะเข้ารูปะการังน่ะ
เอามาเข้ามาเลยอ้าว เฮ้
ตรงนี้มี ตรงนี้มีไข่มุกของคุณครู
ปลาบินเฉียดหัวเราไปเลยโอ้สมบัติ
ตรงนี้ล่ะตรงนี้ล่ะ
สมบัติเยอะแยะเลย
มีผึ้งด้วยผึ้งน้ำอันนี้ผึ้งน้ำ มาเลย
อุ้ยนี่เราเอาไปได้นี่เรารวยเลยนะเนี่ยนอตตี้
เอาแค่นี้ก็พอหนัก
หนักเนาะ ว้าวเข้าอุโมงค์ไปแล้ว
มันคือปะการังล่ะ เออ
กระปังหา
โอ
วาย้
ยมีปลาไหลไฟฟ้าด้วย
น่ากลัวจริงๆเลย ช่วงนี้ไฟตัดพอดียืมหน่อยได้ไหมอะ
ใช่ช่วงนี้ค่าไฟแพงไม่ใช่ไม่ใช่ไฟฟ้าแบบนั้น
<laughs> เอาไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
อืมมีไข่มุกด้วยล่ะแต่ว่าเราเขาได้รับการคุ้มครองโดยพี่ไหลไฟฟ้า
นอตตี้ทางนี้ พี่ไหลไฟฟ้าไว้กันอยู่สองตัว
เฮ้ย
ขอได้ไหม เราต่อกันเลยดีกว่า
ผมกล้าจริงๆ
เอาไปนี้แบบ
ไปละ
เอาไปนี้ไปขาย
เอาไปขายเอ้ยนี่มันปลาแมคคาโล
โอ้นี่มันปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรเนี่ย แมคคาโล
เออโดนหางตบแหละ
<laughs>
หางยาวมาก
หางยาวไม่ใช่เรือนะ
ไม่ใช่นะ เป็นปลาหางยาว
เอาไปบังทอดได้ไหมเนี่ยหรือว่าย่างเกลือ
อุ้ยย่างเกลือน่าจะแซ่บ
เนาะ
ทางซ้ายทางขวาดี ขวาร้ายซ้าย
เราไป
เคไหม
ขวา ขวาเธอมาขวา
ซ้ายสิ ขวาเหรอ
ขวา ขวาร้ายนะ แต่ซ้ายอ่ะ อุ้ย นี่มีทางออกด้วย เอาจริงดิ
โดดเลยว้า
ว้า
ว
ว เอ้า
เป็นน้ำหรือเนี่ย
ไม่น่าเชื่อน้ำในน้ำ อะไรให้ทำอะไรอ่ะ
น้ำในน้ำ หากุญแจเหรอ
หากุญแจเหรอ โอ้นี่ไงเปิดกล่องสมบัติ
กล่องใหญ่มากเลย
ไม่เจอ <laughs> กล่องนี้ไม่มี กล่องโน้นล่ะ
กล่องนี้กล่องน็อตนี่ เห็นไหม
อ๋อ จริงด้วย
เห็นน็อตหรือเปล่า
นอตตี้ สุดยอดไปเลย
มีมุกไข่ล่ะ
ทำไมเราไม่เห็น
ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้แหละ
เราขอเปิดอีกกล่องนึงได้ไหม เปิดทุกกล่องเลยได้ปะ แต่อยากรู้ว่าไม่มีอะไร
ลองดูสิ เปิดไม่ได้เปิดได้กล่องเดียวเก็บมุกไข่ยังครับตรงนี้
ไม่มีอะไร ยังเลยปุ๊บนึงนะ
มาเก็บก่อน
มันมีแต่เงินน่ะ ไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไงทางนั้นนี่ไง
ใช่ปีนผ่านไปเฉยเลย
บินผ่าน <laughs> ว่ายไหม
<chuckles> อ๋อว่ายผ่านไปเฉยเลย
ว่ายว่าย เราว่าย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 
นี่ไงกล่องเปิดได้ทุกกล่องแหละเอ๊ยติด
แต่ไม่มีสักกล่อง
โดนกล่องหนีบ ไปเถอะ
นี่ไง อะไรอ่ะ นอตตี้มันมีของที่เก็บได้ด้วยนะ
อะไรเหรอ ไม่เห็นได้เลย
จริงเหรอ เก็บอะไรได้ก็ไม่รู้ว่างงมากเลยอะ แล้วเราต้องไปไหนต่อล่ะ
เปิดประตูยังไงนะ
ไหน อ๋อ นี่ไง เมื่อกี้กุญแจแน่เลยเนาะ
กุญแจมันเกิดคนละที่กันเหรอ
เป็นไปได้
ไปกันเถอะ
ไประวังหอยเม่น อุ้ยแหลมเปียวเปียวแหลมเปียวเปียว
โอ้โฮ
แหลมเปียวเปียว
ตัวใหญ่มาก
แหลมเปียวเปียวเลยนะ โอ
ไปเถอะไป้เถอะ
บุ้ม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  ทำไมเราหายใจออกนะ อ๋อ ต้องเดินแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวสิ โอ้มีการยิง
ระวั งสลาม
อะไรด้วย
ฮะ จริงเหรอ โอ้
เนี่ย
โอ้ย จริงด้วย
ระวังนะ
น่ากลัว ทำไมถึงต้องทำร้ายเรา
รีบไปรีบไป
มีสลาม มีสลามหยึกหยืยแล้วก็ยังมียิงสลามใส่เราด้วยเหรอ
ฮะ
Oh no. ช่วยฉันด้วย ฉันติดอยู่ที่นี่ มีคนจับฉันขัง ฮะ คุณนางเงือกน้อย น่าสงสารจังเลยใครนะ ใครจับเธอขังเนี่ย เธอออกจะสวยขนาดนี้
ไม่โอ้
โอ้ย โอ้ย
ลึกเสียเหลือเกิน
ลึกมากเลยนะตี้ระวังนะ โอ้
เออ
ย แอะ
อ้าวแล้วคุณเงือกเขาตกมายังไงเนี่ย
จุ่ม คุณเงือกก็เฮ้ยคุณเงือกโดนขัง Oh no.
ไปแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เธอ ช่วยฉันด้วย เฮ้ย คุณเงือกโดนจับ
คุณเงือกหน้าใหญ่เฉยเลย
เราต้องพายเรือไปช่วย <laughs> ต้องพายเรือไปช่วยใช่ไหม
ใช
พายเรือในทะเล
่
อ้ายนี่ใครอ่ะน่ากลัวจังเลยหน้ามันเริ่มเลยนอตตี้ โอ้ยน่ากลัวจังเลย
โอ
โอ้
้ยปลา
ย อย่านะจะกินฉันเหรออย่าเธอพวกเธอไม่มีทางได้ไปหรอก พวกเธอไม่มีทางรอดห้รอกไม่นะเราจะต้องรอดเราจะต้องช่วยคุณ
โอ
นางเงือกน้อยให้ได้เลย ไม่มีทางหรอก นี่เป็นมังแม่มดทะเลหรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้ยนอตตี้รอด้วยนะ
ฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะอยู่หนใด
กำลังไป เธอจะมาเมื่อไหร่ <laughs> นี่เป็นเพลงอะไร
<chuckles>
โอ้โห
โอ้นี่มันภูเขาไฟใต้ทะเลล่ะ
โอ้โหพระเจ้า นี่มันเป็นอะไรที่แบบ
เออ
โอ้เพื่อนเพื่อนระวังนะนอตตี้ระวังนะภูเขาไฟมันมีความร้อนล่ะ
ร้อนมากเลยล่ะ เออมาแล้ว
มาแล้วไปเร็วมุดอุโมงค์กันเถอะ
โอ้โหนี่เป็นปลา
โอ้โหนี่ปลาอะไรเนี่ย เย้ย ระวังนะ
เย้ยคุณปลาอย่า
เขา
เขี้ยวแหลมมาก
มีจะงอยฟัน
ใช่เขาเป็นปลาที่ต้องจมอะไรอะไม่ได้
<laughs> ไปว่ายเข้าอุโมงค์กันบุ๋ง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  โอ้โหแมงกะพรุน้เต็มเลยนึกว่ากระสือนะเนี่ยตอนแรกเนี่ย
โอ โอ้โฮ เฮ้ยมีน้ำไอ้นี่ด้วยเฮ้ย
มีน้ำวนมีน้ำวนโอ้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  กินโคโลกินโคโล
เออ ระวังน้ำวนจะพาไปโดนแมงกะพรุนไฟนะ
อ๋อจริงด้วยน่ากลัวจริงๆแมงกะพรุนไฟจริงๆด้วย
เออ
บุ๋งบังบุ๋งบัง
ฉันรออยู่ล่ะ
มาแล้วค่ะบุ๋งบังบุ๋งบังบุ๋งบัง
ดุกดุ๋ยดุกดุ๋ย
อุ้ยมีวาน <laughs> วาน ทำไมวาน้
โอ
ทำไมวานลอยแบบนี้
เฮ้ยนั่นปีศาจ
<laughs> มาแล้วเหรอ
นางแม่ นางเงือกปีศาจ
<laughs> ฉันไม่ปล่อยให้พวกเธอช่วยได้หรอกนะ
ฉันจะหยิบพลั่วไปฟาดหน้าแก
คอยดูนะฉันจะช่วยคุณนางเงือกน้อยที่สุดสวยให้ได้เลย เก็บอาวุธไปเอาไว้ขุด อยู่ไหนนะ ต้องเก็บกี่อัน
ไม่เก็บ นั่นน่ะสิ ฉันเก็บไปได้ 2แล้วล่ะ
ตอนนี้ เหมือนกันเลย2อันนะ
พอหรือเปล่านะ ฮึบ
ลองสำรวจรอบๆก่อนนะเผื่อจะมีตกค้าง มีทั้งหมด 3อันล่ะนอตตี้
เออ ต้องหาอีกอันหนึ่งสินะ
ใช่แล้วใช่แล้วมีทั้งหมด3อันละ
คุณวานเห็นพลั่วไหม
คุณวาน
โอเคขอบคุณมากครับ
คุณวานชี้ให้ดูด้วยเหรอ <laughs> น่ารักจริงๆเลยนะ
คุณวานหันหน้าไป
คุณวานบอกว่า เราทำตัวเป็นไก่ย่างนะต้องปิ้งให้สุกต้องหมุนให้รอบนะอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ทำไมเก็บไม่ได้ล่ะคุณวานมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
จับดีๆจับดีๆนะ
อ่ะคุณวานทำผมทำไม คุณวานเอาหางฟาดล่ะ
คุณมาหางฟาด ขุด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 
ได้แล้วไปเถอะ
ว้าว
โอ้ที่นี่เป็นที่ไหนเนี่ยโครงอะไรเนี่ย
มีซี่โครงด้วยอ่ะ
ต้มเล้งกันเถอะ
ว้า เดี๋ยวจะแซบ
ตรงนี้มี
ต้องเอาไปวางเหรอ วางเอาซี่โครง
ไข่มุกนะ
อ๋อจริงเหรอเดี๋ยวเราไปวางก่อนนะ เดี๋ยวเรากลับมาเก็บนะ
มันสามารถ
ไหนดูซิ มีไข่มุกแห่งท้องทะเล เก็บแล้ว
เอากระดูกต่อไปได้ไหม
หยิบได้ไหม
ได้
อ๋องั้นก็ใช้อันเดียวไปเลยละกันนะ โอ้ย
ระวังนะเม
นอตตี้ด้วยนอตตี้
น่าจะเป็นน้ำย่อย
อ๋อ
น้ำย่อยของ ทะเลแหละมันเป็นทะเลเดือดอะนะ
จริงด้วย
เออ
เอาไปถึงนี่นะ
ฉันผ่านมาแล้ว
รอสักครู่นะนอตตี้เราก็ยังไปยังกำลังไป
ฉันเห็นเธออยู่ตรงนี้มาเลย
ได้เลย เฮ้ยนั่นมันทำอะไรอะดูสิดูเหมือนหน้านางแม่มดทะเลยักษ์เลยนะน่ะ
นั่นแหละน่าจะเป็นปราสาทแม่มดทะเลยักษ์
อะจะคุย
<coughs>
เอ๊ะมันมีคันโยกเราต้องโยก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 เข้าไป
โยกให้มันหยุดโลกโยกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ประตูเปิดแล้วล่ะ
ประตูเปิดแล้ว
ไปได้เวลาหาแม่มด
ฮึบ นางแม่มด
ปล่อยเจ้าหญิงเงือก
นางแม่มด พอเจ้าหญิงเงือกนะนางจะต้องเป็นคนที่อิจฉาที่เจ้าหญิงเงือกสวยกว่าแน่นอนเลย
นะ แน่นอนเชียว
อ้าย โอ้
ถึงสักทีปราสาทนี่สินะที่ทำให้เรือเราจมน่ะ
ใช่แล้วแกทำให้เรือจมเรากำลังอุตส่าห์
แก
ชื่นชมธรรมชาติสวยงามอยู่อุ้ย ข้างในระยิบระยับเลยนะ สวยจัง
ฮะ
ฮะนางแม่มด <laughs> มากันแล้วเหรอเก่งดีนะแต่ฉันก็ไม่ปล่อยให้พวกแกมีชีวิตรอดออกไปหรอกนะ <laughs> ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย <laughs> เออ step back แป๊บนึงอะชึบชึบ
หวั่นกลัวนะเนี่ย
เอ้ยน่ากลัว ปลาซ่อมมาให้เราด้วยปลาซ่อมมาให้เรา นี่แน่
โอ้ยเจ็บ
เออนางเจ็บแล้วนางเจ็บเราต้องเอาซ่อมของนางปลามาปลากลับไม่โกง
เอาซ่อมของนางทำร้ายนางเอง
ไม่ ใช่ใช่ ฮึบอ้า น้อยแน่นางแม่มด ฉันไม่ยอมให้ แกจับตัวเจ้าหญิงไปได้หรอก
นี่แน่
<laughs> คิดว่ากล้าดีก็เอามาสิ หน่อยแน่นางแม่มดนี่แน่ เจ็บซะบ้าง นี่แน่
นี่แน่
นอตตี้ระวังนะ โอ้ย ปาไม่แม่นปาไม่แม่น น้อยแน่ นางเด็กคนนี้กล้าดียังไง
นี่แน่
นี่แน่ เฮ้ยแน่ เฮ้ยฝีมือ พวกเจ้าไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ยอ้ายดีแน่
แน่นอน นี่แน่
หน่อยแน่เจ้าเด็กหนุ่ม เดี๋ยวฉันจะจับให้แกอยู่ที่นี่นั่นแหละ อย่านะ นั่นเพื่อนของฉันฉันไม่ให้หรอกนี่แน่เอาคืนไปเลย
ใช่
<laughs> ใช่ใช่ด้วย ฉันไม่ให้แกเอาเพื่อนของฉันไปหรอก นี่แน่
เออ
ว้าย ขอบคุณนะขอบคุณเลยเย้เราทำได้เธอเก่งที่สุดเลยพวกเธอ โยโย่โย่ <laughs> เอาล่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะและที่สำคัญขอบคุณพี่น็อตนะคะ Mr. Chicken TH ที่มาคอลแลบกันด้วยน่ารักที่สุดเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย